หนึ่ง
หนึ่งปั๊ม
อะไรวะ
เราหนึ่งปั๊ม
ปั๊ม
กาแฟปะ
อ๋อ
กาแฟ
ตอนนี้โตแล้วกินกาแฟ
นี่เฮียตั๋งก็อยู่ด้วย
สวัสดีฮะ
ทักทาย
เฮ้ย
สวัสดีฮะ
เฮียต่างเลยครับ
สวัสดีฮะสุดหล่อ
นี่ครับตัว
ไม่
เฮ้ยเขารู้ป่ะเนี่ยว่าสเปซอยู่อ่ะ
รู้รู้รู้
โอเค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 
อ่า
โอ้ยโคโดโมะมาสี่คนเอง
ใครจะไปคิด
อ่ะโทรตามดิ
ใครจะไปคิด
พระเอกไปไหนพระเอกไปไหนนะ
พระเอกกู ไม่รู้
อ่ะ
เอา
อ่ะ
โอ้ my god
ช็อตจบ
อ้าวช็อต
ไม่
ช็อต
ไออ่านนะไออ่าน
มัน ช็อตอยู่
ไออ่าน
ตอนนั้นอ่านเขาไป
ทัวร์ต่างประเทศ
นอนอยู่
อ่านอยู่ต่างประเทศเปล่า
อยู่เปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
จริง
เห็น
เออเออเออว่ะเฮ้ยมันไปงานเหรอวะ
ต้อง ไปงาน แฟน
เบอร์ใหญ่
อ๋อไป
คือติดตามชีวิตอ่านนะทางแบบว่า
เบอร์ใหญ่
TikTok feed
อืมจริง
โคโดโมะโอ้โห
โอ้
นี่ผมช็อกมากเลยนะตอนเนี้ย นี่ลงมาเอาแก๊ปนะจริงๆนะลงมาเอาข้าวนะเนี่ย ใครจะไปคิด
ก็คือมึงตกใจใช่ไหม
ตกใจดิอ่านหนังสืออยู่แล้วแบบลงมาเอาข้าวเนี่ย
แล้วคือกูก็ทักไป
แล้วก็ทักมา
เป็นไงล่ะ
ตอนแรกก็กะว่าจะ recap ละครตอนนี้ก็โอ้โห
เออไปโคโดโม comeback เลยละกัน recap ไปละตอนต้น
เลยละกัน
เออตลกดีว่ะ
ต้องไม่นัดไงถึงจะมากัน
จริง
จริง
นัดแล้วมันจะมีแบบนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้อะต้องเปิดเลย
จริง
เฮ้ยเราไม่ได้นัดกันเลยนะเว้ยเราหมายถึงว่า
มันเป็นเรื่องที่
เราไม่นัดเลย
ช่วงเนี้ย
เออ
ก็คือผมไม่ได้นัดกันเลยจริงๆนะครับทุกคน
แต่เราเพิ่งเจอกันไป
จริง โหย DVI คุณ DVI คุณโหดอยู่นะครับ
อุ้ย
ผมติดตามผลงานคุณอยู่นะครับ
อุ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยใครไปสู้น้องไดมอนด์ Across the Sky ล่ะครับฟู
โอ้ย
เอ้ย โอ้ย เขาห้ามอ่ะอืม
ต้องจับพี่ต่างไป
อยากหล่อ
ไดมอนด์
อยากหล่อเท่าพี่ตัง
ครับ
ผมอยากตัดผมทรง mullet แบบพี่ตังอะ
ส่งอะไรนะ
มุลเล็ต
ทรง bullet
มูลเลต แต่ว่าพี่อยากเท่แบบน้องไดมอนด์นะครับทำยังไงดี
bullet พูดอะไรล่ะ โอ้ย อ้าวล่มเลยโคโดโมะ comeback แฮชแท็กล่มละ
ล่ม
จริงไหมเนี่ย
จริงกูเปิดเข้าไปไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
เปิดได้อยู่นะตอนนั้น
เอาเหรอ
เออ
น่าจะโทรศัพท์กูค้างแล้วล่ะ
มีคนบอกว่านี่เป็นศิลาจารึกก่อนหมดสิ้นปี2566
จริงครับ
ศิลาจารึกเลย
อืม เอ้ย4 โมงละ
วันนี้น้องม่อนทำอะไรเปล่า
นี่น้องม่อนไม่ทำอะไรครับ
น้องมอนเดี๋ยวนี้คิวแน่นเกิน
เซเลบ
อืม คุณน่ะนัดมา มา
นัดเรานัดไม่ได้ต้องแบบต้องไปที่ร้านเลยอะแล้วบอกว่าเออกูอยู่นี่นะเราเดี๋ยวจะมา
เออ
เออจริง
ก็หยุด เราก็ต้องมา
ใช่ แต่ก็ต้องมา ถ้านัดไม่ได้นัดไม่มา
คนมีคนบอกว่าพรหมลิขิตนำพามา
ใช่ครับ
จริง พรหมลิขิตบันดาลชะพา
ชักผ้า
เป็นแจ๊สหน่อยแบบ ดูโพสไม่ได้ ดูโพสไม่ได้ว่ะ
เออโหลดไม่ติดอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ปะเป็น
ใช่กูเป็น
Kodomocomeback ปล่อยเพลงวันนี้เดี๋ยว
โพสกี่ คน
เฮ้ย เพลงโคโดโมะ
เพลงโคโดโม
แก๊งโคโดโมะ หกคนของเรา
Yes sir
โอ้เออว่ะเราสเปซกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะ
โอ้โห เกินปีอ่ะ
โอ้เออ
เกินปะ
เกิน
จริง
จริง
เกินเกิน
ก็ปีใหม่
ทำไมตั้งแต่เป็น
เกิน
DVI มาเนี่ย
เกินเกิน
ยังไม่ช่วยเลย
เกินเกินเกิน
ก็ปีใหม่ของปี2 ปีเหรอเฮ้ยถึงปะไม่ถึงปีครึ่ง
ไม่ถึง2 ปีปีครึ่ง
ไม่ถึงไม่ถึงปีครึ่ง
เออ
โอ้ my god
เฮ้ย ใช่เหรอวะก็ประมาณสองเอ้า
คุณแบบเกินไปคุณอู
เฮ้ยถ้าแบบเป็นแบบเป็น DVI ไม่ยังไม่ได้สเปซเลยเว้ยใช่ปะ
ใช่
อ๋อเออ
อะไรนะต้นต้น
ว่าคุณอะเกินไป
อืม ใครจะไปสู้ตั้งต้นได้
น่ารักเกินไป
ของแท้
โอ้ยตั้งต้นเรามีรูปตั้งต้นคู่กันเยอะเลยนะ
รูปอะไรวะ
กูจะแฉ
ใช่
อะไรนะรูปอะไร
กูจะแฉให้หมด
แหม
ยังดูโพสไม่ได้เลย คือต้องกลัวแหละ
ไม่ใช่เนี่ยถ่ายรูปกันเนี่ยอยากเล่นซีรีส์กับ ป๋อกับอู่อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยผมก็อยากเล่นกับคุณครับ
นี
ก็ต้องซักหน่อยแล้ว
่
ครับ
ไหม
คุณเตรียมหน้าไว้รับหมัดผมเลย
อ๋อต้องเล่นหมดนั้นใช่ไหม
โอ้
ขอเน้น
เอ้ยไม่โหดละ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอมอนต่อยเบาไม่ต้องกลัว
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่มีอะไรอะ
เฮ้ยมอนยอมได้ไงวะ
อ๋อ ใครมันจะหนักเท่าตั้งต้นละขาว
ผมใช้อาวุธเลยครับ
พี่ฉลามพี่ฉลามจะทำผมนะ
จริง น้องฉลาม อะไรอ่ะ
ฮะ ช็อตอีกแล้ว
ฮอตอะ ช็อต feel แรงไปไหม
ไหนลองตามสองคนในกลุ่มแป๊บ
ไม่เห็นโพสอ่ะ
กินข้าว มีใครกินข้าวอย่างเพื่อนกินข้าวเนี่ย
กินเอา
สั่งมาละ
ยังไม่กินมาวะ
ยังไม่กินเลย
เรายังไม่กินอ่ะ
ไปกินข้าวตอนนี้
แบบ นะ
โทรไปดิ
ให้กูลองอ่ะ
เออโทร
เห็นโพสยังเหรอ น้องม่อนเห็นโพสปะ ฮัลโหล
มันหลุดปะ
ไม่นะ
โลโลโลโอเคก็มาละ
ฮัลโหล
เฮ้ยไอ้อ่านแบบ
โหลดโพสได้ปะ
เฮ้ยโหลดโคโดโมะไม่ได้อ่ะเสียใจว่ะ
โพสมันไม่เห็นอ่ะ อืม ไม่เห็นเลยอะใครพิมพ์อะไร
โหลไอ้อ่านอยู่ไหนอะ อยู่ไหน ฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลใครเนี่ย
เร็วเกิน
โอ้
โอ้
ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
โห จบแล้วจบแล้ว
กูเอง
จบแล้ว
ไอ้อ่านแม่งบอกใครอ่ะ
กูหาแล้วอายอ่ะ
ไม่
จบแล้ว
อ๋อเหรอทำงานเหรอโอเคโอเคไม่กวนละเจอกันจะว่าจะชวนสเปซ
อะไรอ จบจบจบ
โอเค ไม่คือต้องบอกงี้นี่ตั้งโปรไฟล์เป็นรูปแบบการ์ตูนไงเขาเลยจำไม่
โอ้โห
ไม่เขาจำคุณไม่ได้แล้วโอ้เขา
ได้ ไม่นี่
เบอร์ใหญ่แล้วไง
มึงก็พูดไปเขา
ไอ้อู่คนนานเลยอู่เอง
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนะ
จบแล้วจบแล้ว
ได้เลย
เขาเบอร์ใหญ่แล้วอะดิ
จริง
เราถ้าโทรหาไอ้บอสมันจะถามว่าใครวะ
จริง
จริงเหรอเอาวะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงเราโทรหาบอสดิเราโทรหาบอสดิ
โทรหาไอ้บอสดิ
หาบอสโทรหาพ่อหนุ่มสกายลัดฟ้าล่าฝัน ของเรา แล้วมันก็จะงงว่าโทรมาทำไม
ฮัลโหลทำไรอ่ะ ฮัลโหลหนุ่มหนุ่มทำอะไรอยู่
แพ็คคุกกี้
อ๋อเราแพ้คุกกี้เหรอ
อ๋อเมื่อกี้
เข้า space ไหมครับ
เป็นพ่อครัวอยู่ โคโดโมะ
space Kodomocomeback ด่วนๆตอนนี้ จริงเร็ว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  เข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเจอกันใน space จบ
โอ้โหไอ้เขาจำคุณได้
ขาดหนึ่ง
เฮ้ยกูได้แล้ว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 
ได้อะไรวะ
กูเปิดนี่ได้ละ
เป็นไงอะ
เปิดโคโดโมะ
เป็นไงอะ
กูเก่ง
สอนหน่อย
ไม่เพื่อนมันแล้วแต่โทรศัพท์คนคือโทรศัพท์มึงกากไงมึงก็ต้องทำใจเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย
แรงเกิน
เฮ้ยมันสะท้อนวะมึงเปิดเสียงอยู่วะ
สะท้อนเหรอ
ไม่ละไม่ละ
โอเค เนี่ยล่าสุดกำลังดูล่าสุด
มาละเดี๋ยวรับไอ้บอสกัน
จริง น้องบอสแพ็คคุกกี้เฮ้ยคุณเคยกินคุกกี้น้องบอสยัง
อร่อยนะ
เออป๋อก็อู๋ยังไม่เคยกินเลย
เออยังไม่เคยกิน
ยังไม่เคยกิน
เฮ้ย
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงครับ
ตั้งแต่ทำไมกูกินคุกกี้มึงแล้วทำไมกูถึงแบบ ถ่ายดีจังวะ
อ๋อเฮ้ย หมายถึงว่าถ่ายละครใช่ไหม
เออถ่ายละครดีเพื่อนมันแบบ
เออ energy
มันเป็นแบบ energy ดีอะอะไร
มาก
อ่า
อย่างเงี้ย
ใช้ใช้
มันให้แบบความสุขคุณแล้วก็แบบว่ามันให้แคลอรี่เยอะมาก
เอ อ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช้วัสดุคุณภาพ
เออจะเป็นไงบ้างเนี่ย
ผมเหรอ
อืม
ผมกำลังนั่งแพ็คคุกกี้อยู่เนี่ย
อ
อยากกินคุกืกี้บ้าง
ม
กินเปล่า
จริงมาก
สำหรับอูให้1,000เลย
เฮ้ยหมายถึงว่าต้องจ่าย1,000เหรอ
โอ้ย
จ่าย1,000ต่อชิ้น
ใช่
แพงว่ะ
เพราะว่าแบบเพื่อนๆก็ต้องราคามิตรภาพหน่อย
เออก็จริง
เฮ้ยแต่อร่อยจริงแต่อร่อย ชอบกินคุกกี้ถั่ว
เออ
เหรอ ชอบช็อกชิป
ต้องแบบต้องอุดหนุนละ
อืม
ใช่
แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆมา space comeback กันเนี่ย
เออกูไม่รู้เหมือนกันตอนแรกกูขอเดอะสกาย
ไม่รู้เหมือนกัน
recap
อืม
แล้วมันก็ทักมาบอกให้กูขึ้นมาแล้วทีนี้ไอ้เว็บบอกก็มา
ใช่เพื่อนคืออย่างนี้
เนี่ยเราก็อยู่
ใช่แล้วพอ
กาย
อู่ป๋อมาปุ๊บก็เลยเป็น Kodomocomeback
เปลี่ยนแท็กเลย
เอาแล้วคุณอ่านนะ
ไม่
คุณอ่านเขาอยู่มาเก๊า
ไออู่โทรไปแล้วอ่านจำไม่ได้เว้ย
คุณ คุณเขาลืม
ไออ่านถามว่าใครวะ
โอ้ยอืม เฮ้ยคุณบอสแบบอะอะไรนะ
ทุกคนเป็นไงบ้าง อะไรนะ
อะไรนะ
ผมจะถามว่าทุกคนเป็นไงบ้างช่วงนี้
อืมเออเนี่ยถามป๋ออู
เออเป็นไงบ้างคุณป๋อ อ้าว เงียบ
อ้าวโหลดไม่ได้แล้วอะ
ค้างเหรอ
เห็นปะล่ะคุณไป refresh เยอะเกิน
อืมโหลดไม่ได้อะ How to
จบเลย
โหลดแล้ว วะ
teach me
เขาบอกเลยเรา space ใน X อะ อีลอนมัสก์ก็ต้องเห็นเรา
เฮ้ย
แน่นอน สวัสดีครับพี่อีลอน
อีลอนมัสก์เข้ามาทำไงอะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่า
ผมก็ต้องบอกว่าแบบผมอ่านหนังสือเขานะไปอ่านอยู่
เออ
เฮ้ย
เขาบอกว่าเรา
เฮ้ย
ชีวประวัติ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวไปต้องมาทำงานต่อละ
โอเค
เอาจริงปะเนี่ย
โอ
เดี๋ยวจะ
โอเค
้
ถึงที่แหละใช่ใช่ใช่
ได้ได้
โอ้
บ๊ายบาย
ได้
โห
จ้า
เคครับเพื่อน
เจอกันนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันนะครับ
ครับผมฮะพรุ่งนี้เหรอวะ
รักนะครับจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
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 อะไรอะ
อ้า
บอกเจอพรุ่งนี้
เจอพรุ่งนี้เหรอ
เฮ้ยพรุ่งนี้เย็นว่างเว้ย
พรุ่งนี้ไม่ว่าง
อ้าวจบละ
จบ
เจอกันปีหน้าปีหน้า
อืม
เออเออโอเคโอเคบ๊ายบาย
โอเคโอเค
ได้เพื่อนเจอกันนะ
ครับ รักนะครับ
สู้ๆนะครับก็จะทำงานนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
คาฟู เฮ้ยโหลดได้แล้วคาฟู
อืม